สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะกับสาธารณชนทุกคนนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้นะคะ แม่ของดิฉัน ที่อยู่อีสาน อ่าดิฉันก็เล่นเฟซไป แล้วก็บังเอิญไปเจอว่าเอ๊ะทำไมเฟซแม่โพสต์แปลกๆว่าอยู่ๆก็โพสต์ว่าไออยู่เป็นโสดเหงาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนาะแล้วก็เลยแบบเข้าไปอ่านในคอมมงคอมเมนต์ก็มีเพื่อนใน Facebook เนี่ย ไป ไปเม้นแล้วก็ไปด่าเขาอีกว่าเอ้ยอีแก่อย่างนั้นอย่างนี้เออไปด่าเขาเป็นยาอ่อนก็เลยงงโทรหาแม่ทันทีแม่ก็บอกว่าอ๋อมีคนแฮ็กมีคนแฮ็กมือถือเออเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะกำลังดำเนินรายการเอ้ยกำกำลังดำเนินการที่จะแบบขออายัดบัญชงบัญชีเออก็เลยแบบอ่ะโอเคเดี๋ยวให้เขาจัดการทางนั้นให้เรียบร้อยก่อนทีนี้ดิฉันก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องถึงขั้นการ อาอายัดบัญชี ทีนี้พอเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง แล้วก็ ทางพ่อแม่เนี่ยก็โทรมาน้องโทรมาประชุมสายกัน ว่ามันเกิดเหตุอะไรเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมี มิจฉาชีพนะคะโทร เอาเบอร์โทรของแม่เราเนี่ยมาจากไหนไม่รู้โทรเข้าไปแล้วก็ ถามแม่ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของ นายสีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เจ้าของบ้านเลขที่นี้ใช่หรือไม่แม่ก็บอกว่าเบอร์นี้ไม่ใช่เบอร์ของนายนายสีนายสีซึ่งเป็นปู่เราเออแม่ก็บอกว่าดิฉันเป็นลูกสะใภ้เออก็บอกไปตามความจริงอ่าแล้วมิจฉาชีพก็อ้างว่าอ๋อนี้โทรจากการไฟฟ้า มาหานะเธอเอออะไรก็ตาม โทรจากการไฟฟ้าเนื่องจากว่าอาจะขอความประสงค์ในการเปลี่ยนหม้อ มาหม้อแปลงอะค่ะหม้อหม้อแปลงไฟเนาะให้ใหม่เออเนื่องจากว่า ก็ ความที่แม่ก็คิดว่าเออ เขาคงจะมาเปลี่ยนให้ใหม่จริงๆเออมิจฉาชีพก็ คือหลงเชื่อนะคะมิจฉาชีพก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตรงนี้ขอเอ่อคุณแม่เนี่ย add ไลน์ add ไลน์หน่อยนะคะเดี๋ยวจะได้แจ้งข้อมูลรายละเอียดเนี่ยค่ะตรงนี้แหละค่ะสำคัญมากเลยนะคะถ้าโทรมาแล้วขอให้ add ไลน์หรือแม้แต่เวลาเรา ไปเม้นขายของในออนไลน์เหมือนกันจะชอบแบบ add ไลน์มาหน่อยอะไรเงี้ยอย่านะคะห้ามเลยห้าม add เลยนะคะ พอแม่ เอ่อเผลอแบบ add ไลน์เข้าไป ปุ๊บ มันก็วิดีโอคอลมา วิดีโอคอลแม่บอกว่าวิดีโอคอลมาโดยที่เราไม่เห็นหน้ามันแต่มันเห็นหน้าหน้าแม่มันก็เป็นการแบบเหมือนสแกนหน้าค่ะเออด้วยระบบของมันนะคะที่มันตั้งไว้เนาะ แล้วมันก็พูดประมาณว่าถ้าเกิดไม่เชื่อก็ให้แม่เนี่ยไปดำเนินการที่การไฟฟ้าเองก็ได้เออทีเนี้ย แม่ก็คงจะคิดว่าเออไม่ไปไม่ไปไม่ไปดำเนินการด้วยตนเองก็คงจะแบบเออให้มันดำเนินการให้เลยมันก็เลยแบบมันก็มีวิธีแบบการพูดหลอกล่อของมันนะเนาะเออหวานล้อม อ่าโดยการ ส่งลิงก์มาแล้วก็พูดประมาณว่าเออให้แม่เนี่ยกดลิงก์แล้วก็ทำรายการตามนี้นะเป็นขั้นเป็นตอนหนึ่งสองสามสี่แม่ก็ยังไม่ได้เอะใจจน โทรศัพท์มันรวนแล้วแอป ของธนาคาร มันมันเด้งขึ้นมาเออแม่ก็เลยแบบเฮ้ยทำไมโทรศัพท์มันกระตุกมันแบบมีอะไรผิดปกติเนาะแกก็เลยเอะใจแล้วว่าเฮ้ยกูโดนมิจฉาชีพแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลย นั่นแหละไปติดต่อธนาคารค่ะทุกคนพอดีธนาคารก็ดันปิดอีกวันนี้ก็ ก็เลย ให้น้องเนี่ยให้น้องชายโทรไปที่สาขาอ่าที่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 ศูนย์น่ะนะคะศูนย์ธนาคารแห่งหนึ่งก็ให้เขาอ่าระงับ อายัดนะคะบัญชีไว้เออก็ก็ก็ยังดีที่ยังทันอยู่นะคะก็คือไม่ได้สูญหายอะไรนะคะในส่วนของเอ่อเรื่องของเงินทองเนาะแต่ว่าก็อยากจะออกมาฝากเตือนทุกคนนะคะว่า โดยเฉพาะแบบแม่ๆเราแบบ เอ่อปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออ ก็ต้องแบบช่วยๆกันดูแลนะคะอืมเพราะบางทีพวกมิจฉาชีพ ไม่ทันมันจริงๆนะมัน มันเหลือเกินอ่ะมันเหลือเกิน นะ ตอนนี้ก็ยังกู้ Facebook คือมาไม่ได้แต่ว่า แต่ว่ารีเซ็ตเครื่องอะไรหมดแล้วเรียบร้อยนะคะตั้งค่าเป็น อ่า เป็นเป็นเป็นตั้งค่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ <laughs> ตั้งค่าโรงงานใหม่เหรอ
อืม
เออตั้งค่าโรงงานใหม่เหมือนเหมือนเหมือนตอนที่เราแบบซื้อมือถือมาใหม่ๆที่แบบยังไม่ได้ โหลดข้อมูลอะไรเข้าไปอะค่ะเออนั่นแหละมันจะได้ไม่สามารถเจาะอุ้ยยุงมันจะได้ไม่สามารถเจาะ
อืม
นะ
ตายไหม
เรียบร้อย
อืมเก่งมาก
แม่นมากเลย อ่านะคะตามขั้นตอนก็ประมาณนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะดิฉันก็จะไปนอนแล้วนะคะ อืมเป็นวันที่บันเทิงสำหรับ My Family